สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ เรื่องเล่าข่าวเด็ด เพจดังเผย รูปคู่แมทสงกรานต์และแอฟสงกรานต์ร้านเดียวกันหรือเปล่านะ หลังสงกรานต์ เตชะณรงค์ได้โพสต์รูปคู่ของแมท ภีรนีย์ ลงอินสตาแกรมตัวเองเป็นครั้งแรก โดยเป็นภาพเดี่ยวของนางเอกสาวที่กำลังซึมซับกับบรรยากาศธรรมชาติ โดยรอบอย่างอารมณ์ดีสุดๆ พร้อมแคปชั่นสุดซึ้งว่าไม่มีภูเขาที่สูงเกินไป ไม่มีปัญหายากที่จะเอาชนะด้วยกัน แต่ก็ไม่วายดราม่ากันไปตามสเต็ปนะคะ ล่าสุดเพจดังเจ๊เผือกได้โพสต์รูปคู่แอฟสงกรานต์ในอดีต ที่สาวแอฟนั้นเคยโพสต์ไว้เมื่อปี 2016 ซึ่งมีแคปชั่นว่า Wedding Anniversary Dinner Last Night โดยเพจดังแคปชั่นว่า พวกแกว่าบรรยากาศมันคุ้นๆไหม งานนี้ทำเอาดราม่ากันยกใหญ่ เพราะรูปคู่ที่สงกรานต์ถ่ายรูปกับแมทนั้น มันช่างคล้ายร้านเดียวกันที่เคยถ่ายกับแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญเหลือเกิน แต่ว่าจะเป็นที่เดียวกันจริงๆไหมนั้น ก็ไม่มีใครยืนยันได้ แต่มันช่างเหมือนกันเหลือเกินจริงๆค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากดีมากนะ อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ